She's an evil girl. She's an evil girl.
ที่หาแสดงว่าเขามีจังหวะที่จะอะไรละ อาจจะเปิดแล้วใครต้องถ้าตัวนี้ไม่เคลื่อนตัวนี้ไม่เคลื่อนเราก็ต้องอะไร ทุ่มเคลื่อน นะแต่การที่คุณจะมาเอาฟุตบอล อีกอย่างหนึ่งถ้าตัวนี้ เนี่ยเขาลงไปเซตเซตต่ำ คุณก็ต้องไปเอาฟุตบอลลงมาเลย มาทำ มีเล่นได้สองอย่างแค่นี้ตัวนี้เล่นอย่างเงี้ย
Everybody says she's amazing. If she looks at you going crazy, when her body moves, sight goes hazy. But she's an evil girl. 'Cause when the sun goes down, she's creeping, coming straight from hell like a demon. She will take all you got and leave you feeling. She's an evil girl. Come on! Oh, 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 oh. She's amazing. Oh, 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 oh. Drive me crazy. Oh, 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 oh. She is blazing. Oh, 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 oh. All she wants to do is party. All she wants to party, party. All she wants to do is party. All she wants to party, party. All she wants to, all she wants to, all she wants to, all she wants to.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ฮะวันที่ หก วันพุธนะครับ พอดีพวกเรากลุ่มแฟนคลับนะฮะมาทำก่อนเกมพอดี เจอท่านนายกมาพอดีเลยครับประธานสโมสรครับ สวัสดีครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อเอ่อพอดีทางกลุ่มแฟนคลับแล้วก็แฟนๆนะฮะเขา ฝากถามมาประมาณว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะหลังจากเลขหนึ่งที่ผ่านมา คือจากจุดเริ่มต้นเลขหนึ่งจนถึงตอนนี้ฮะจบเลขแรกไปแล้ว แล้วก็กำลังจะเริ่มเลขสอง
อ๋อ
มีมีอะไรเพิ่มเติม
ออกเลขสองตอนนี้เราก็หาตัวนักฟุตบอลที่ดีกว่า เลขหนึ่งมาเสริมอยู่ตอนนี้ก็ขอโค้ชและทีมงานก็กำลังดูนักฟุตบอลอยู่ก็จะมาเสริมให้แฟนคลับ
ได้เฮกัน
ได้เฮได้สนุกสนานกันนะ
ครับผม แล้วก็เอ่อ จากจากที่ที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่เลขอ่าแมตช์แรกจนถึงแมตช์จบเลกนะครับ มีมีแฟนคลับหลายๆคนสงสัยนะฮะว่า อืม สนามเรื่องสนามนะฮะเพราะว่า
ครับ
หลังๆเริ่มรู้สึกว่าจะนั่งกันแน่นแล้วใช่ไหมฮะแน่นไหมฮะ <laughs> เริ่มแน่นแล้วครับแล้วบางทีเอ่อในส่วนของเวลามีกองเชียร์มากลุ่มอ่า มาเยือนนะฮะ ก็ก็ค่อนข้างที่จะล่อแหลม <laughs> ในเรื่องของกระทบกระทั่งอะไรเพราะนั่งติดกันเลยอะไรเงี้ยฮะ มีคนสงสัยว่าเรื่องสนามของของเราเอง เป็นยังไงบ้างครับมีมีแนวโน้มยังไง
เราก็มีแนวโน้มว่าตอนนี้ก็ ทาง สโมทางสโมสรเราก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็ได้รับการถ่ายโอนโรงเรียนสวนกุหลาบ วิทยาลัยที่หรือจิรประวัติเก่าเนี่ย
ครับผมครับ
ก็ถ้าบอลเราถ้ามีขยับขึ้นไปเตะระดับ ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องหาสนามทำเองว่าอาจจะไปปรับปรุงที่โรงเรียนสวนกุหลาบหรือจิรประวัติเนี่ย
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นสนามที่มาตรฐานแต่เราต้องไปปรับปรุงหน่อย
อืมครับผม
แล้วก็จะใกล้การเดินทางก็จะใกล้ขึ้น
ก็ต้อง ใช่ใช่ครับ แฟนคลับจะเดินทางสะดวกนะฮะ
สะดวกนะ
สรุปแล้วก็คือถ้าเราขยับไปในลีกที่สูงกว่านี้นะฮะก็คือ ดี หนึ่ง ความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คืออาจจะต้องไปปรับปรุงสนามของ
ของเราเอง
โรงเรียนจว
ครับ
จวเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐาน
นะ
ในการให้ให้ผ่านทางทางของ เขา
แต่เพราะตอนนี้โรงเรียนจวเนี่ยกำลังดำเรื่องถ่ายโอนมาอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม
ว่าขอมาอยู่กับอบจเราพูดง่ายๆนะ
ครับผม ก็ แล้วเอ่อที่ผ่านมานะครับในเรื่องของตัวผู้เล่น อ่ะเอารูปเกมก่อนครับเท่าที่ท่านนายกดูมารู้สึกว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับผลงานทีม
ก็ก็ ก็ถือว่าในขั้นที่ใช้ได้นะก็ต้องมีต่อเติมบ้างนิดหน่อย
ในขั้นที่ อ่าฮะ
แล้วแต่ทางโค้ชครับ
แล้วแต่ทางโค้ชเอ่อพูดถึงแล้วทางแต่ทางโค้ชนะครับพอดีมีกระแสมาเมื่อเมื่อคืนนี้ <laughs> ค่อนข้างสดนะฮะ
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องทาง ทีมที่เขาอยู่เหนือกับ เราอันดับหนึ่งฮะเขาพยายามจะอยากจะได้
อ่า
ทางโค้ชของเราไป
อ๋อ
อันนี้ทางท่านท่านประธาน คิดว่าไงฮะ
เราก็ ก็พยายามก็เราก็อยากได้เขาอยู่อะนะ
อ่าฮะ
ก็เหมือนว่าทางโค้ชชูอยู่เนี่ยกับทางนักเตะยังไงเขาว่าการทำทีมอะว่าเด็ก เล่นแล้วมีความสุขนะ
ครับผม
มันก็ถือเป็นทีมงานที่ดีนะ
อ่า มีความเป็นไปได้ไหมฮะสำหรับข่าวที่ออกมาที่บอกว่าเขาอยากจะดึงไป
คงคงคงก็ยากเพราะว่าทางทางที่เหนือกับเราเขาก็มี
นะฮะ
มีโค้ชอยู่แล้ว
ครับผม ครับผมยากนะฮะไม่มีทาง
นะ
ชั่วโมงนี้ไม่มีทางฮะ เย็นใจได้ครับ <laughs> เมื่อคืนถึงขั้นนอนกันไม่หลับเลยทีเดียว
อืม
<laughs> ดึกครับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังนั่งเม้นกันอยู่เลย
อืม
ครับ ก็ เลขสองคิดว่าผลงาน ผลงาน เมื่อจบแล้วจบฤดูกาลเนี้ย คิดทางทางทางท่านประธานมั่นใจไหมครับว่า มีความมั่นใจว่าจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกไหม
แล้วก็เออจะ เออจะรักษาระดับให้ได้ไงให้อยู่อันดับสองให้ได้
ก็คือ นะฮะ
ถ้าอันดับหนึ่งก็คงจะเหนื่อยหน่อย
อ่าฮะก็ขอขอให้ได้ไปแชมเปี้ยนลีก
เออขอได้ไปขอให้อยู่อันดับสอง
ครับสองสามใช่ไหมสามสอง
เออ ถ้าสองมันก็แน่นอนสามนี่ยังไม่แน่
ใช่ต้องไปต้องไปรอเพลย์ออฟใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
เออ
ไอ้ตัวนี้ บอย ลองเดียว แล้วก็มา cover มันจะเป็นช่อง นะ
สวัสดีครับมามาอยู่ในช่วงเย็นของวันที่หกนะฮะ
ครับ
หลังจากที่เมื่อกี้นี้สัมภาษณ์ท่านประธานเรียบร้อยแล้วฮะวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชชูนะครับ
ครับ
คนที่ฮอตที่สุดนะฮะ
อืม
ในโซนภาคเหนือตอนนี้ นิดนึงนิดนึงนะฮะเป็นไงบ้างครับหลังจากที่จบเลกแรกไป
ก็ประเมินประเมินของทีมนะครับ
ครับผม
มันก็ก็ถือว่า ตามเป้าของผมที่ผมคาดไว้ว่าคาดหวังว่าติดหนึ่งในสาม ครับเพื่อ เพื่อเราเราจะได้มีการแข่งขันและการ การทำทีม ครับ
ครับผมแล้วในช่วงปิดเลกของเราปิดเลกเหมือนไม่ได้ปิดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสามวันใช่ไหมสามสี่วันแต่กับ Army United ในวันเสาร์
ครับ
เอ่อในส่วนของ การขยับตัวผู้เล่นนะฮะ มีมีมีขยับมาแล้วพอที่จะ พูดบอก ได้บ้างหรือยังฮะ
ก็คง ยังครับยังครับเรายังก็ได้ได้ติดต่อเพราะว่า
ยังยังยังบอกไม่ได้
มันติดเกี่ยวเรื่องสัญญามันจะลำบากนิดนึงเพราะว่า นักเตะทุกคนมีสัญญากับสโมสรเดิมอยู่
ครับผม
ก็เหมือนของเราครับใคร ผมก็ต้องเข้าไปเจรจาสโมสรว่ามันถ้าไปขยับตอนนี้มันก็ มันก็ยังไม่รู้ผมก็พยายามพยายามที่จะติดต่อแล้วก็ต้องดูด้วยว่างบประมาณเรา มีขนาดไหนแล้วความเป็นไปได้มัน จะเสริมมีของแต่ในตำแหน่งที่เราถูกใจมีตำแหน่งไหนเพราะว่าสิ่งที่เราจะเสริมเนี่ยมันต้องมันต้องดีกว่าของเดิม
ครับผม
ครับคาดว่านะต้องดีกว่าของเดิมเพราะในสิ่งที่ ที่เรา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 จะเอาเด็กมาครับผม
แล้วล่าสุดล่าสุดตอนนี้ มีมีชื่อมีชื่อใครที่เข้ามาบ้างหรือยังฮะหรือว่ามีใครที่แบบ โอเคละทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ก็ยังครับยังครับยังตอนนี้ก็ยังยังเล็งๆอยู่ว่า เอ่อว่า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 ตัวไหน เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับต้องก็ต้องดูดูดู
ก็คือสรุปว่าตอนนี้ยัง ยังพูดแบบชัดเจนไม่ได้นะว่าจะมีใครอยู่ในเลขที่สองบ้าง
ครับ
ครับผมนะฮะแต่แต่ก็มีอยู่มีอยู่แต่ยังไม่ยังไม่เสร็จพูดง่ายๆคือยังไม่จบนะฮะยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ครับผมแล้วสำหรับเลขสองฮะ เลขสอง จะต้องรักษามาตรฐาน
ก็ต้อง ต้องติดหนึ่งในสองเป้าหมายเพื่อ
ติดหนึ่งในสองต้องสอง
เอาหนึ่งสองเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีก
หนึ่งสอง ครับผม แต่ ในเรื่องของคะแนนฮะคะแนน ค่อนข้างที่จะไม่ห่างกันมากห่างกันแต้มสองแต้มนั่นเองลงไปถึงอันดับห้าอันดับหกก็ห่างกันแค่แต้มสองแต้มในส่วนตรงนี้ฮะทางโค้ชรู้สึกว่า หนักใจไหมฮะหรือว่า
อ๋อก็คงไม่ไม่ไม่ได้หนักหนักก็ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเกมที่เราเจอมาแล้ววัดผลจากสิบเจ็ดแมตช์มาแล้ว ครับซึ่งผมก็มีการบ้านที่ต้องทำ อ่าเราเราเห็นแล้วว่าเขาเล่นวิธีการอะไร ตรงนี้มันก็เลย ก็เลยที่เกมที่เด็กเล่นออกมาก็ถือว่าค่อนข้างจะสู้ได้ทุกทีมนะครับครับมีจังหวะจบยิงได้ทุกทุกทีม มันก็เลยอ่าก็เหลืออะไรอีกเล็กๆน้อยๆครับนิดหน่อยเราก็ต้องมาตอบโจทย์กลับมาที่เดิมว่าเรายิงได้ทุกแมตช์แต่ว่าเราก็เสียประตูทุกแมตช์เหมือนกัน
เหลือรายละเอียดนิดหน่อย นั่นหนึ่งลูก
ครับเพราะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีประตูได้มาแล้วคือญี่ปุ่น
อ่า
ครับแล้วก็ทำให้ผู้เล่นประตูเราค่อนข้างจะตื่นตัวขึ้นมาก
ได้ได้ยาดีฮะ
ครับครับก็เป็นธรรมดาเราต้องมีคนมากดดันเด็กถึงจะ มีการแข่งขันเพราะงั้นในตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาของเด็กด้วยแล้วก็ผู้เล่นด้วย ครับผมจะได้มีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นครับผมในการทำทีมต่อๆไป ครับไม่ว่าใครจะมาทำก็แล้วแต่
ครับผมอันนี้กลับมาที่ โตโยต้า ลีกคัพ ครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ที่เราจะเจอกับ Army United ครับผม
ครับผม ก็วันเสาร์นี้นะครับก็ก็คงจัดตัวดีที่ดีที่สุดของทีมเราเพื่อ เล่นกับทีมอาร์มี่แต่ว่าผลการแข่งขันจะออกมายังไงก็ก็แล้วแต่อันดับแรกก็คือหนึ่ง บาดเจ็บครับสองคือต้องเล่นให้สนุกครับสนุกแล้วก็ เราคงไม่ได้ไปตั้งรับครับผมเพราะเราคงเล่นเล่นเกมของเรา
เราก็เล่นเราก็เล่นในแบบของเรา
เล่นแบบของเราครับ
นะฮะแต่สกอร์จะเป็นยังไงก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะฮะแต่แต่ทางโค้ชยืนยันว่าชุดใหญ่
ชุดใหญ่แน่นอนครับ
ครับผม
ชุดที่ดีที่สุด
นะฮะ
เราต้องบอกในชุดที่ดีที่สุดในในเวลานั้นครับ
นะฮะ ครับผม ตอนนี้มีใครบาดเจ็บไหมฮะ
ก็มีดาวด้าคนเดียวที่ที่
เราได้ยังไม่หาย
ยังไม่หายครับก็ค่อนข้างจะ อ่าอ่าจะเป็นตัวที่ผมใช้มาสี่ปีแล้วครับก็เสียดาย
ครับผม
นิดนึงครับครับกำลังพยายามรักษา
และอาการเป็นไงบ้างครับตอนนี้เราได้
ก็คงก็ยังเล่นกับฟุตบอลไม่ได้ยังให้พักอยู่ครับผมคงต้องรอนิดนึงอดทนนิดนึงครับ
อ่าครับผม อ่าแล้วเห็นบอกว่ามีรายล่าสุดที่เป็น
อ๋อเป็นเป็นไข้อันนั้นเป็นเริมเป็นอภิศักดิ์อัศยุทธกัปตันทีมก็คงแมตช์นี้
เป็นใคร อ่าฮะ
แมตช์นี้ก็คงเล่นเล่น เล่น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 ไม่ได้ครับ ครับเล่นไม่ได้แล้วก็แต่ไม่เป็นไรเราได้วอนกลับมา
อ่าครับผม
ครับมีวอนมีชูก้ามี เอ่อนักเตะอีกหลายๆท่านซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ
ครับผม โอเคครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวไปเชียร์กันนะครับวันเสาร์ที่เก้านะฮะเจอกับ Army United ในบ้านนะครับ
ครับ
ไปช้าไม่มีที่นั่งนะครับมีแต่ที่ยืนนะฮะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับโค้ชครับสวัสดีครับ
ครับ
เด้อะเด้เอาพูดออกสื่อนะ ออกสื่อนะ มีแม่ยังพี่อะพี่ใหม่
ไม่มีครับ
ใช่เลย
จริงครับ
จริงเปล่า
ผมพี่เห็นชมแล้วกูซื้อนาฬิกาใหม่เฮ้ย แต่ทองหาย
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลีโอ โมจิจุฬา เคียร่า โรงพยาบาลศรีสวรรค์ วินเนอร์นครสวรรค์ วันบอลคลับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ